อีก คันรถกับข้าวตาจ้อยมาวะ คันรถกับข้าวมาวะ นั่นละน่องไก่มันเปื่อยอยู่ตักกินกินโลด กินได้บ่อันนี้ ผัดอันนี้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เออพอกินก็กิน โอ้ยลมวืนๆอยู่ข้างนอก อันหมอนั่นมาถามมัน ขาย ขายกับข้าวให้เด้นั่น น้ำพริกแมงดาน้ำพริกอีหยังหมดแล้วมันเฮ็ดนั่นน่ะนั่นน่ะเขามาแล่นหาขายนั่น หนูบ่ซื้อดอกมันแพงโพด มันแพงโพดเลยบ่ซื้อบ่เอาจักเที่ย ตำกินได้อยู่เนาะน้ำพริกก็ได้ แต่ก็โดนๆก็สิซื้อแจ่วปลาแดกอยู่กระปุกละสิบบาท คันบ่ได้เฮ็ดนั่นน่ะมื้อนั้นก็ซื้อเขาอยู่กระปุกหนึ่งสิบบาทแต่ก็กินหมดแล้วล่ะวะ แจ่วปลาแดกก็ได้ กินกับผักสะเดานี่แหล้ว ไปอั่นห่าวผักสะเดามากับอั่น เคี่ย หมากมะระ ได้หน่วยหน่อยมันมาพร้อมสี่หาหน่วยโอ้ยม่วนใส่ กินสองคาบแล้วกระปุกนั่นกระปุกสิบบาท แจ่วปลาแดก เพราะว่าปลาปลานิลนี่ฟักมันฟักบ่แซ่บ ว่าสิซื้ออั่นให้เขาซื้อมาให้อยู่ปลาปลาร้าปลาร้าสับ ปลาเขาซื้อมาจักโลละมาบองเอา ปลาร้าปลาขาวสอย มันสิมีเด้ปลาขาวสอยคือเจ้าสิเอาปลา กะดีจั่งซี้ เสียงเด็กน้อยย่างสวดๆนึกว่าหลานแล่นนำก้น เด็กน้อยเรือนพูนข้างใน นึกว่าไอ้เมษามา นึกว่ามันนี่เมษามา เด็กน้อยเฮียนข้างใน แล่นสวดๆมา มันหนูมานี่มันบ่ฮู้เด้หนึ่งสั่นมันมาแล้วนี่ เพราะว่าเอออีกอย่างหนึ่งก็อยู่กับน้ำขิงนำบอกให้น้ำขิงเมืองน้อง คันมานี่มันสิวุ่นวาย มันสิเฮ็ดหยังบ่แล้ว ก็เลยบอกอยู่กับน้องก่อนเดี๋ยวยายไปเฮ็ดอีหยังให้อุ่นกับข้าวให้พ่อใหญ่กินก่อนซั่นดอก คันมานี่เดี๋ยวก็โอ้ยเดี๋ยวก็บ่ทันโดนจับบ้านจับบ้านเท่านั้นแหล้ว บ่ทันได้อีหยังพอฮ้องพอไห้เด้ จับบ้านจับบ้านจั่งซี้ ไปนี่ยังสิไปป้อนข้าว อันอยู่เรือนกันมีโทรทัศน์หนูก็บ่ได้เบิ่งจักเที่ยดอกโทรทัศน์ เด็กน้อยเบิ่งการ์ตูน บ่ได้เบิ่งจักเที่ยดอก ก็วางไว้โต๊ะนั่นล่ะเดี๋ยวเอาไปถิ้มข้างหลังพู้น เอา ยำอิหยังมันคือยำบ่ขาดบ่ น่องไก่บ่รึแม่นหยัง เออ นั่นล่ะมีรักมีเอียเตะเข้าโก <laughs> โอ้ย สั่งตะ
พ่อกินอย่างน้อยจะได้ฟังเนาะ
ฮะ
เอายังไงมา
โอ้ยสารพัดล่ะที่หนูซื้อมาให้น่ะ ตึงยาแก้ <coughs> ทั้งยาแก้อักเสบ ยาแก้อักเสบยังอยู่นี่สิกินยาแก้อักเสบอยู่ <coughs> โอ้ย บ่ไหว